สวัสดีครับผมไทยสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำนะครับคันนี้เป็น Toyota Yaris 1.2G นะล้างจอดเลยครับคันนี้แทบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับนะวันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบมือหนึ่งกับมือสองกันว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงแล้วคันนี้มีอะไรดีกว่ามือหนึ่งที่คุณต้องเลือกใช้นะครับนะมือหนึ่งนะครับคันนี้ขายอยู่ประมาณ 600,000 กว่าบาทตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับ 10 สิทธิ์ที่โทรหาไทยที่เบอร์ 093-792-2016 ครับเพียงคุณโชว์บัตรนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรข้าราชการรัฐวิสาหกิจบัตรเกษตรกรบัตรเครดิตสินเชื่อรถสินเชื่อบ้านนะครับแค่นั้นนะครับคุณได้ส่วนลดไปเลยทันที 10% นะครับของราคารถนะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับผมปะตัวนี้เป็นToyota Yaris 1.2G ตัวท็อปสุดปี 2015 ครับนะตัวนี้เป็น Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าเป็นลายทางนะตา Toyota โครเมียมนะครับแล้วก็กระจังหน้ามาพร้อมกับสเกิร์ตดำเทานะครับคาดเทานะดำนะ ตัวไฟครับเป็นไฟตัวจะเป็นไฟดวงสีส้มอยู่นะครับตัวนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครชอบสีเทาสีบรอนซ์นะครับใช้แล้วเรียบหรูนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับไม่เหมือนสีขาวกับสีดำนะครับจะดูแลยากนิดนึงนะด้านข้างโฉมด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเป็นสี ดำคาดเทานะครับแล้วก็ตัวกระจกตามสีรถนะครับมีไฟตรงนี้เวลาเรากดไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวล้อเป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นะครับจาก Toyota เลยนะครับพร้อมปีรถตรงตามปีรถเป๊ะด้ามจับเป็นด้ามจับโครเมียมนะครับตัวนี้ด้ามจับโครเมียมนะครับเงาสีเงินสวยๆเลยนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรงแฮชแบ็กหรือว่าทรง 5 ประตูนั่นเองครับเป็นตัวแฮชแบ็กทรง 5 ประตูนะครับตัวสัญลักษณ์ตัว G ท็อปสุดของรุ่นชัดเจนครับตาไฟเป็นไฟใหม่แล้วนะครับเป็นไฟโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวดูที่เก็บสัมภาระกันนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ เป็นไงครับความกว้างขวางของที่เก็บสัมภาระนะครับอยากจะบอกว่ากว้างมากๆแล้วก็คานนะครับอยากจะบอกว่าเป็นคานเดิมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตนะครับไม่เคยไขไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับยางเดิมหมุดเดิมหมุดทุกอย่างเลยนะครับนะ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้รู้สึกจะมีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือล้ออะไหล่นะครับแถมมาให้ด้วย1ล้อนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวหน้าเครื่องก่อนจะไปดูด้านในกันนะครับว่าตัวหน้าเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยข้างหน้าไป ตัวหน้าเครื่องนะครับตัวนี้อยากจะบอกว่าเป็นรถอีโคคาร์นะครับก็คือรถประหยัดน้ำมันนั่นเองเดี๋ยวดูหน้าเครื่องกันนิดนึง เป็นเครื่อง3สูบนะครับลูกค้า ให้ความประหยัดน้ำมันแล้วก็ความกว้างภายในนี่ตัวเครื่องครับ เป็นไงครับอันนี้คือไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะก็คือเข้ามาล้างแล้วก็จอดเลยนะครับนี่เครื่อง VVTi นะครับตัวนี้สวยๆแบบนี้เลยคานเดิมหมุดเดิมไม่มีเจาะไม่มีเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับใหม่มากๆนะเพราะว่าเต็นท์เราเนี่ยเรียกได้ว่าคัดรถกันมาแล้วนั่นเองนะครับ ให้ดูคานบนกันนิดนึงนะครับแผ่นกันความร้อนคานบนยังอยู่ครับยังอยู่นะหมุดยังอยู่ครบทุกตัวนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าใหม่มากใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะผมบอกเลยไทยบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยได้ไปเนี่ยยังกับมือหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูภายในกัน นะครับ เริ่มต้นที่ตัวกุญแจตัวกุญแจจะเป็น smart keyless นะครับนะ เปิดเข้ามาปุ๊บ นี่ครับกุญแจจะเป็น smart keyless แบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้มือกดนะ แล้วก็จะเป็นตัวสตาร์ทเนี่ยจะเป็นระบบ push start แล้วตัวท็อปสุดนะครับให้ดูด้านล่างนิดหนึ่ง นี่ฮะตรงนี้นะ เป็น push start นะครับนะเหยียบเบรกแล้วก็กดได้เลย นี่ครับสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 51,800 กิโลก็คือตกปีละ10,000โลนะครับแทบว่าจะไม่ได้วิ่งไม่ได้จอดเลยนะครับแทบว่าแบบจะจอดอยู่กับที่เลยก็ว่าได้ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่า กระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยนี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ครับ ตัวกดเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะหน้าจอตัวนี้จะเป็นคอนโซลหน้าคอนโซลหน้าก็จะเป็น ตัวแอร์นะครับ แล้วก็ ปุ่มกดสัญญาณตรงนี้แล้วก็จะเป็นโหมดต่างๆ สามารถเลือกต่อได้เลย ไม่ว่าจะเป็น AUX นะครับ หรือว่าจะเป็น FM AM หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอเคเลย ตัวระบบแอร์นะครับ ตัวระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็นแอร์ปรับออโต้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถปรับออโต้ได้เลยนะครับนะ ตัวเกียร์เลื่อนลงมาครับ จะเป็นตัวเกียร์ CVT นะครับ ตัวนี้นะฮะสามารถปรับเป็น manual ได้นะครับ แล้วก็ปรับเป็นเกียร์ออโต้ได้ แล้วแต่เราชอบนะครับ แล้วก็ตัวเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปกติ ตรงนี้จะมีเสริมให้คือเป็นตัว car charger ก็คือเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์เสริมนะครับ เช่น ตัวเสียบชาร์จสายรถในรถนะครับ เสียบชาร์จแบตในรถอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงดีกว่า ด้านหลังนี่กว้างไหมนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะ สีส้มนะครับดำคาดส้มนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าดำคาดส้มนะ ได้สีส้มสวยๆเลย แล้วก็ความกว้างเรียกได้ว่าโอเคอยู่นะครับเรียกได้ว่าคนตัวใหญ่ก็นั่งได้ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นและก็ราคาของเจ้าคันนี้กันนะครับนะสำหรับใครที่อยากได้รถ Toyota Yaris นะครับ รถที่ซื้อไปแล้ว เวลาคุณขายนะครับ ไม่เสียราคาอย่างแน่นอนครับ Toyota Yaris คันนี้ 1.2G ปี 15 มือหนึ่งขายอยู่ 600,000 กว่าบาท แต่ใครโทรหาไทยที่ 10 สายแรก 093-792-206 ไทยจัดให้เลย คันนี้เงินสดตัดโปรไม่รวม VAT จัดไปเลยที่ราคา 399,000 บาท ถูกลงกับมือหนึ่งไปเกือบ 200,000 นะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่อยากพลาดข่าวสาร หรือว่าการอัปเดตรถ สต็อกรถใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้าโทรหาไทยได้เลยโดยตรงนะครับ หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่ง follow ไว้ด้วยนะครับสำหรับ YouTube นี้นะสำหรับวันนี้ไทยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ